สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles นะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้มีการ rebalance patch นะ มีของน่าสนใจอยู่ สอง อย่างนะ ผมเรียก สอง อย่างกัน ก็จะมี Falcon Blade นะฮะ ไหนนะ Falcon Blade Falcon Blade นะครับ มีการเพิ่ม สอง สล็อตนะฮะ แล้วก็ Spicy Banana ที่มีการเพิ่มโอกาสที่จะได้ฮีทจาก เจ็ดสิบห้า เป็น แปดสิบห้า ครับ น่าเล่นมากนะ เออ Spicy Banana น่าเล่นมากครับ แล้วก็วันนี้ฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงวิจัย วิจัยของผมเอง Pyromancer นะฮะ Pyromancer ของเราวันนี้ผมทำพยายามที่จะเล่นดาบใหญ่ดาบไฟของเรานั่นเอง ให้เก่ง ยังงงอยู่ไม่รู้จะเล่นยังไงเหมือนกันนะฮะ ยังงงอยู่เพราะว่านี่ลองดู คือผมอะเล่นไพโรมาประมาณ ห้า ตาเนาะ ห้า ตาเกมนี้คือรวมปุ๊บแพ้ปั๊บนะฮะ ส่วนเกมนี้กำลังรวมของ กำลังรวมของ อุตส่าห์แบบว่ามีโซลาริสออกมากำลังรวมของนะ ถุงมือกำลังรวม ชุดเกราะกำลังรวม ดาบใหญ่กำลังรวม แพ้ฮะ <laughs> ยังเล่นไม่เก่งนะฮะ ขนาดมีชุดกงชุดเกราะมีของนู่นนี่นั่นมากมาย สู้ไม่ได้นะครับเซตนี้ สู้ไม่ได้ ผมนี่งงมาก งงจริงจัง เพราะว่าดาบมัน มันเร็วไม่ เร็วไม่พอ อย่างนี้ดีกว่า ต้องบอกว่ามันเร็วไม่พอฮะ คือด้วยตัวของมันเนี่ย ดูดิ Fanny Pack เต็ม เต็มไปเลย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะ ช่วงจังหวะที่มันได้ Empower ได้เนี่ย มันต้องตีก่อน สอง ทีนะฮะ สอง ทีเท่านั้นนะครับ สอง ทีเท่านั้น แต่สู้ไม่ได้ เออ ผมนี่งงมาก โอเค ไป ดาบมา หนึ่ง อันนี้มาครับ ฟัด ไอ้ Puzzle Bag ครับ เดี๋ยวไว้ทีหลัง เดี๋ยวค่อยว่างๆ เดี๋ยวค่อยเล่นกันนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่น ส่วนอาวุธของเราวันนี้นะฮะ หยิบนี้มา หนึ่ง สอง รีโล เอาช่องมาอีกฮะ ล็อกอันนี้ไว้ โอเค ไปกันเลยฮะ อาวุธของเราวันนี้เดี๋ยวจะเล่นเป็นทอสแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าสมมุติเผลอไปแบบใช้ Burning Blade อะไรเงี้ย มันจะเสีย เสียงบประมาณเนาะ เสียงบประมาณ เสียเวลาเป็นเล็กน้อย เล็กน้อย อ่ะ เดี๋ยวเราจะรวมเป็นทอสไฟทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลย แล้วก็มี Whetstone ออกมา เห็นไหมล่ะ <chuckles> มันน่าเล่นจริงๆนะ แล้วก็ Scale Bat ไอตากะโหลกนะ ตากะโหลกมันก็เป็นของดีในช่วงต้นเกมเนาะ หยิบอันนี้ออกมา reload หนึ่งทีมีถุงมือครับ เดี๋ยวผมล็อกไว้ แล้วก็กล้วย อ่า ช่องกล้วย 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 อ่า นี่วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง โอเค โล่อยู่ไหนไม่รู้ครับ ไปกันต่อครับ จุดทอร์ชไฟไปก่อน ไฟตรงข้ามมันกำลังรวมไหม ตาโพส ใช่ไหม น่า น่าจะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เอาเราตีไปก่อนนะ damage สองหน่วย ศูนย์หน่วย สี่หน่วย สามหน่วย สามหน่วย ศูนย์หน่วย ศูนย์หน่วย <chuckles> ไม่โดน ไม่โดน สี่หน่วย สี่หน่วย ศูนย์หน่วย ศูนย์หน่วย สี่หน่วย ศูนย์หน่วย คืออะไรเนี่ย ตีทีละศูนย์ ติดโล่นะ มันติดโล่ ติดโล่ อ่ะ แล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะ Echoing Battle Cry เหรอ อืม ของดีนะจริงๆ Echoing Battle Cry เป็นของดีมากนะครับ หรือจะเอา Rainbow Bash มา Rainbow Bash เนี่ยมันจะทำให้ Friendly Fire ของเราอะสร้าง สร้างไอ้นี่ขึ้นมา สร้าง สอง เป็น สี่ heat สี่ heat ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็น Echoing Battle Cry เนี่ย ผมจะได้ heat เพิ่มอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด heat ถามว่าผมจะมาทำอะไรเนี่ย ผมจะมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ heat เพิ่มไง ได้ heat เพิ่มครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เขาบอกว่า Start Pattern ได้อีก สอง heat ด้วยใช่ไหม เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจ งั้นผมวางท่านี้ได้นะ วางท่านี้ได้ เปลือกหอยวางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไม่ได้ ผมต้องขยับนี้สิ ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาอะไรดี Double Rainbow ก็ดีนะฮะ หรือเอา Moon Power งั้นเดี๋ยวผมเอาเป็น Moon Power แล้วกัน เพราะว่าผมต้องการที่จะป้องกัน กันตายอ่ะ พูดง่ายๆ กันตายฮะ หยิบนี้มา หนึ่ง สอง กล้วยไม่เอาแล้วฮะ reload หนึ่งที นี่ Whetstone อันนี้มาครับ ล็อกอันนี้ไว้ เปลือกหอยหนึ่งอัน โอเค ไปกันต่อครับ แล้วผมซื้ออะไรมา <laughs> Power Moon คุยตั้งนานได้ Power Moon ไม่เป็นไรฮะ ใช้ไปก่อน ตอนนี้ Burning Torch ดาเขามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มหนึ่ง damage นะ เอา เอาจริงๆน้อยมากนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ damage สามสี่แล้วฮะ สามสี่ ฝ่ายตรงข้ามมีค้อนนะฮะ มีค้อนเราตีไป ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ปิดตาด้วย ปิดตาด้วย พิษด้วยฮะ ปิดตาไปอีก เนี่ย ตากะโหลกมันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ มันดีอย่างนี้นี่เอง แล้วก็หยิบของมาฮะ เดี๋ยวผมเอาลงมาก่อน หนึ่ง สอง สาม อันนี้ยังล็อกไว้เนาะ โอเค อ่ะ ขึ้นไปฮะ ไปกันต่อครับ เผื่อ เผื่อได้ reroll พอดี พอ พอดีเมื่อกี้ไม่ได้ reroll อ่ะ ไปตรงข้ามมีหอยทากแล้วฮะ หนึ่งตัว แล้วก็กำลังรวมเป็น Burning Blade นะฮะ กำลังรวม กำลังรวม แล้วเรามีหนาม หนึ่งหน่วย มีฮิต หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยเท่านั้นนะฮะ มีหนามมัน <laughs> แต่ตอนนี้มัน เนี่ย มันมีเอฟเฟกต์พิเศษนะ เด้งขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม โดนหนามปุ๊บแล้วมันเด้งขึ้นมาฮะ เด้งขึ้นมา ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ นี่ตีไปเนี่ย สีเขียวเข้มๆนี่คือโดนสะท้อนนะฮะ สามสิบ แปดสิบ ผมมีเลือดอยู่ ร้อยหกสิบ เอาฝ่ายตรงข้ามมีเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาเหรอ สิบแปด สิบ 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 เออ หอยทากมันเด้งขึ้นมาฮะ หอยทากมันเด้งขึ้นมา แล้วก็มีทั้งค้อนทั้งมีด บ้าบอ อ่ะหยิบนี้มา reload หนึ่งที มีถุงมืออีกข้างหนึ่งฮะ แล้วก็ช่องอีกหนึ่งช่อง แล้วก็บลูเบอรี่ฮะ สามชิ้น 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 เดี๋ยวนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน เอาลูกไฟครับวางไว้ทางนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาออกมาละ ออกมาแล้วครับ เปลือกหอยวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ถุงมือเนี่ยต้องมีนะฮะ ไปกันต่อครับ ถุงมือต้องมี เพราะว่าดาบใหญ่เรามันตีช้ามากๆนะฮะ ช้ามากๆเลย แล้วถุงมือที่ผมอยากได้จริงๆต้องเป็นถุงมือเลือดฮะ เพราะว่าด้วยความที่เราตีช้าต้องการการดูดเลือดนะ ต้องการการดูแลนะครับ เรื่องความแรงเนี่ยผมไม่ ไม่กังขามันเลย ไม่เป็นห่วงมันเลย แรงอะ แรงอยู่แล้วฮะ แต่มันแรงแล้วมันช้า มันแรงแล้วเราเปลืองเลือดฮะ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็แรงเหมือนกัน เลือดเราเนี่ยมีอยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย เราไม่ ยังไม่มีอะไรที่แบบใช้เพิ่ม max เลือดเลยนะ นี่ฝ่ายตรงข้ามมีดูดเลือดเห็นปะ แค่นี้เขาก็ได้เปรียบแล้วฮะ แค่นี้ก็ได้เปรียบแล้ว แล้วก็หยิบขวดมาหนึ่ง เอาถุงมือมาหนึ่ง เอาช่องมาหนึ่งฮะ บลูเบอร์รี่ยังล็อกไว้อยู่ ยังล็อกไว้ ถุงมือวางไว้ตรงนี้ฮะ เปลือกหอย อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ แล้วไปกันต่อครับ wave ที่หกแล้ว รักษาเอาตัวรอดไว้นะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีเอ็กคาลิเบอร์ฮะ มานาน่าจะยังไม่พอ แต่เขามีการ heal เห็นปะ เนี่ย spicy banana เดี๋ยว heat มันสร้างขึ้นมาแล้ว heat สร้างมา อ่า heal ขึ้นมา heal มาตีที heal สามหน่วย ใช้ stamina ทีละหนึ่งหน่วยนะ แค่นี้ก็ แค่นี้ก็ได้เปรียบแล้วนะครับ ของเรานี่ยังตียึกยักยึกยักอยู่เลย stamina ไม่พอ <laughs> ขนาดใช้ stamina แค่ แค่อย่างละหนึ่ง ผมนี่ขี้เกียจซื้อกล้วย อืม อะตีไป มานาก็ไม่มี โอ้โห ตายละ อ่ะ หยิบนี้ออกมาครับ แล้วก็หอยทากฮะ หอยทากผมจะเอามารวมไฟ เอามารวมไฟ อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง อันนี้วางไว้ท่านี้ แล้วก็เลเปีย สิบสอง บาท เอาไงดี ใช้เลเปียไหมล่ะ เก้าฮะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า ซื้อมาเลย เลเปียใช้ประหยัดด้วยนะ reload หนึ่งที ซื้อช่องมาฮะ ซื้อช่องมา เลเปียเนี่ยเป็นอาวุธที่ประหยัดมากๆนะครับ ประหยัดมากๆ อ่า นี่วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้รวมไปก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ เลเปียมา คืออย่างน้อยๆ damage ก็ สิบหก หน่วยอะ <laughs> ทอส ทอสมันตีทีละสี่อะ คือมันก็แรงกว่าทอสป่ะ เออ เอามาแทงครับ แทงไป เรามีค่ารัก เรามี heat อ่า เรามี heat อย่างน้อยๆมี heat เรามี heal ครับ เรามี heal สี่สิบ หน่วย ลบ debuff ไป ฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือร้อยเดียว แล้วเขามีบูมแมลง บูมแมลงฮะ อ่ะ แทงไป เก้าสิบ เก้าสิบ ตอนนี้ damage เราขึ้น ยี่สิบห้า แล้วฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด อ่า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า เออ โห แทงกันช้าเหลือเกิน ช้าช้า แล้วก็ Petrify ครับ ตามสูตรฮะ ตามสูตร ตามสูตรนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เอา อันนี้ต้องวางท่าไหนเนี่ย ต้องวางตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ แล้วก็ของที่เหลือวางไว้ตรงนี้ โอเค ขยับไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวติด เดี๋ยวติด อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันเนี้ยมันต้องวางตรงเนี้ยถึงจะดีฮะ ต้องวางนี้ถึงจะดี ถอยอันนี้มันหนึ่ง แล้วก็ อืม ไม่ได้ อันนี้วางนี้แล้วกัน เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้รวมอีกานี้ใช้ได้อยู่ reload หนึ่งที หยิบอันนี้ออกมากระต่ายตัวหนึ่ง ลูกไฟมาฮะ ลูกไฟมา อืม นี่วางตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง โอเค ที่เหลือล็อกกระต่ายไว้ไปกันต่อครับ ต้องหาดาบใหญ่อีกแล้วเมื่อกี้เราซื้ออะไรแล้วตังค์มันหมดเลย ตังค์หมดเลยอ่ะ มี mana orb คือตอนนี้เรามี mana ใช้แล้วนะฮะ Petrify เราหายห่วงแล้วนะครับ หายห่วงแล้วมี mana ใช้เด้งทีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองตอนนี้ติดปิดตาปิดตาก็ลบทิ้งได้เราแทงไปสามสิบยี่สิบสองสิบสาม ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมาห้าสิบสองเรามีฮิวขึ้นมาสามสิบหกแล้วเรียบร้อย แล้วตาลงตาเลือดไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้หยิบกระต่ายออกมาฮะตังหมดเลย ตังหมดครับไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามครับเออจะว่าไปไอ้กล่องสมบัติมันไม่มีนี่หว่ายังไม่มีเนาะผมก็อยากจะได้ gem ได้อะไรสักหน่อยฮะไปตรงข้ามมี Burning Sword ฮะสองอันฮีทเราเฮ้ยฮีทเขามากกว่าเขามากกว่าเราแทงแทงคลิคลิคลิเฮ้ยเราคลิได้สามทีฮะคลิได้สามทีเออแล้วก็ต้องใช้อะไร Backtacular แต่เราโอ้โหมี Fanny Pack เกมนี้ Fanny Pack น้อยมากฮะ Hardwood ดีไหม Hardwood เรามีเกราะนะ <laughs> Hardwood มีเกราะเยอะมากนะครับแต่ก็ต้องแบบจัดการพื้นที่เขาสักนิดนึงนิดนึงเอาจริงๆก็น่าสนใจนะ Hardwood อ่ะคือ Hardwood แรงมาก shield ยังไม่มีไอ้เจ้าตัวนี้ Fanny Pack เราก็มีแค่อันเดียวฮะอันเดียวแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็น Hardwood แล้วล่ะ เนี่ย Hardwood ฮะน่าจะเหมาะสุดแล้วอืมโอเคนี้มาปุ๊บหยิบอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ เติมลูกไฟไปก่อนอืม reroll ถุงมือมาอีกฮะแล้วก็ดาบใหญ่อยู่ตรงนี้เออ ตรงนี้เองไปกันต่อครับ ดาบใหญ่มาแล้วไฟตรงข้ามครับ Burning Sword แล้วก็ Falcon Blade ฮะเกราะร้อยสี่สิบหน่วยของแค่นี้อะร้อยสี่สิบหน่วยอะอ่ะแทงไปครับแทงไปเดี๋ยวเราจะทำการรวมดาบใหญ่แล้วนะฮะเราเหลือเลือดเท่าไหร่น่าจะเหลือเลือดเยอะอยู่ใช่ไหม เฮ้ยเหลือเลือดเยอะอยู่แสดงว่าเราเราน่าจะตายได้อีกหลายครั้ง
อือหือ
<laughs> อ่าโล่โล่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมหยิบนี้มาด้วยฮะแล้วก็ rapier ลงมาก่อนเดี๋ยวผมจัดของใหม่ อันนี้บอกว่า Godly กับ Unique เจ้าดาบนี้มัน Godly หรือ Unique ปะ Godly น้องแมวครับล็อกไว้เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ มาตอนนี้เราน่าจะเร่งความเร็วได้ที่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดิ stamina เรานี่ไหลโจกอะไหลโจกเปิดขวดไปแล้ว Empower ขึ้นมาสองหน่วยตอนนี้ Empower เรามีไม่ถึงห้านะดาบตัวนี้ต้องใช้ห้าหน่วยนะฮะห้าหน่วยแล้วตอนนี้ติด debuff เต็มไปหมดเลยฮะติด debuff หมดเลยแล้วก็เจ้าไอตากะโหลกผมก็ขายทิ้งไปแล้วนะฮะขายทิ้งไปแล้ว Empower หายไปไฟตรงข้ามเขามีบูมแมลงฮะขโมยของย่องยอมฮะ เวฟที่ต้องใช้การรวมของต้องยอมนะฮะต้องยอมซื้อนี้มาหนึ่งแล้วก็ oil lamp มาอีกหนึ่งโอเค reroll อุ้ยผมต้องหาช่องฮะ หาช่องอ้อฮอ อ่ะไม่เป็นไรล็อกนี้ล็อกนี้ไว้เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ มา อย่างน้อยๆก็มีเกราะใช้ ไฟตรงข้ามมีค้อนแต่ไม่มีมีดนะฮะ แต่เขามีการสะท้อน debuff ออกมา แล้วเขามี golem ไง golem ฮะ ตีทีนึงได้ Empower ด้วย พอเขาได้ regen ครบ เจ็ด หน่วย เจ็ด หน่วยเขาจะแบบว่าเบ่งพลัง เบ่งพลังได้ อ่ะ ตีไป ตอนนี้ Empower เนี่ยไหม Empower เราเยอะมากนะฮะ ความเร็วที่ หนึ่ง วิ หนึ่ง วิ เราสับไป สับไป หกสิบสอง หกสิบสาม เออ โห เก้าสิบ คือความแรงอ่ะ ไม่ห่วงนะฮะ ไม่ห่วง ห่วงแค่ความเร็วเท่านั้นเลยครับ ความเร็วเท่านั้น อืม โอเค ถุงมือครับ มาละ หนึ่ง อัน แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด บาทเหรอ เนี่ย ป๊บ สามสิบห้า แสดงว่าถุงมือนี้แพง แพงเหรอ แพงเหรอเราอ่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ เอ้ย สี่สิบเอ็ด แล้ว อันนี้วางนี่ อ่า เดี๋ยวเริ่มเพิ่มความแรงให้กับ เออ เพิ่มความเร็วให้กับของยูนี้ แล้วก็กอลลี่คูลี่นะฮะ โอเค แล้วก็ชุดเกราะมาครับ นี้มา reroll หนึ่งที สองที ดาบใหญ่มาอีกแล้วฮะ แล้วก็ผมต้องการช่องเพิ่มฮะ ไปกันต่อครับ ถุงมือแดงมาแล้วนะครับ ถุงมือแดงนี้เขาบอกว่าเขาจะให้ หก ดูดเลือด หก แวมไพร์นะฮะ หลังจาก สาม วินาที นี่ไงมาแล้วครับ ดูดเลือด โอ้โห ตี ตีไม่เข้าเนี่ย ตีไป ขออีกทีนึง อีกทีนึง อีกที ไม่มี stamina โอ้โห โดนไป อื้อหือ Empower เราไม่ขึ้นนะฮะ ขอแค่ฟันโดนเท่านั้นนะครับ ฟันโดนเท่านั้น แต่เหมือนฝ่ายตรงข้ามเขาจะบล็อกไว้ อืม ไม่เป็นไรฮะ หยิบอันนี้มาหนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวนะ ขยับลงมาดีกว่า ขยับลงมา อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ฮะ แล้วก็ของ อ่ะ เดี๋ยวกลัวมันไม่พอ กลัวมันไม่พอ ปึ๊บ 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 เจ้าตัวนี้หาย หายไปเยอะเลยนั่นน่ะ หาย หาย อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ บลูเบอรี่ วางนี้ ลูกไฟไว้อีกอันนึง โอเค กระต่าย เดี๋ยวกระต่ายนี่ผมอาจจะต้องแบบย้ายช่องเขาหน่อยนึงอะเนาะ ย้ายช่องหน่อยครับ แล้วก็เอาอันนี้ อันนี้วางไว้นี่แล้วกัน อ่ะ โอเค มีตังค์ห้าสิบบาท ล็อกอันนี้ไว้ ไปกันต่อครับ หา เดี๋ยวหาช่องเอาชุดเกราะขึ้นไปใส่นะฮะ ตอนนี้เกราะ สองร้อย กว่าหน่วย สองร้อย กว่า เดี๋ยวผมหาโล่ดีกว่ามั้ง สับเข้าไปฮะ เมื่อกี้คลีไปหนึ่งที คลีไปหนึ่งที ตีไป Empower ขึ้นมา ห้า โอเค ขึ้นเจ็ดแล้วฮะ สตาร์ทได้ ตี คลีไป ร้อยสิบ หกสิบห้า หกสิบ ขออีกที อีกที เออ เอาเว้ย ได้แล้ววะ ได้แล้ว เล่นมาสองวันติดๆเลยนะฮะ ติดๆเลยมันไม่ไหวจริงๆ reroll ช่องมาแล้วฮะ ช่องมาแล้ว ช่องมาแล้ว อ่า เลื่อนลงมา หนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ ได้ใช่ไหม ได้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  เดี๋ยวผมย้ายมาไว้ฝั่งนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะนะ อีกสักพักหนึ่งครับ อืม ถ้าวางตรงนี้ ตึ๊ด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  อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน พักไว้ก่อนนะ พักไว้ก่อน อันนี้วางนี้หนึ่ง อันนี้สองฮะ แล้วก็น้องแมวอยู่ตรงนี้ กล่องสมบัติ น้องแมวเปิดฝา น้องแมวเปิดฝากล่องเหรอ น้องแมวเปิดฝากล่องแล้วของ unique ของเรามีกี่อัน มีอันนี้หนึ่งใช่ไหม สอง เปิดกล่องได้เนาะ ใช่ เปิดกล่องได้ฮะ เอานี้วางไว้ตรงนี้ โอเค บลูเบอรี่ เอาไว้ตรงนี้ บลูเบอรี่วางไว้นี่ก่อน อ่ะ รีโล ตัวนี้ล็อกไว้ ไปกันต่อครับ ให้มันเปิดกล่อง เวลาเราเปิดกล่องปุ๊บเนี่ย ของไอ้ประเภทที่ต้องใช้ unique ใช่ไหม เป็น godly หรือ unique นี่แหละ มันจะทำให้เราได้ gem ด้วยนะ เอาตีไปครับ ฝ่ายตรงข้ามเกราะแตกไปแล้ว สับไปเลย cri ไปร้อยสิบ หมด cri แล้วฮะ หมด cri แล้ว เราตีไป เจ็ดสิบหก ห้าสิบห้า ขออีกที เออ ดีนะ ผมเอาไอ้นี่มาด้วยฮะ Power Moon Power Moon มันแบบว่าเพิ่มแม็กเลือดได้นะฮะ เพิ่มแม็กเลือดได้ เอา นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนอันนี้วางไว้แถวๆนี้ อันนี้วางขึ้นไปข้างบน อืม น้องแมวยังอยู่ตรงนี้ ส่วนกล่องตัวนี้เขาบอกต้องเป็น godly กับ unique อยู่ในกล่องนะฮะ ซึ่งดาบเนี่ยมันเป็น godly อยู่แล้ว ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย นี่เอานี้มาวางไว้ก็ได้ฮะ เพราะว่าเจ้า M ไอ Power Moon เนี่ยมันเป็นของ unique เออ unique นะฮะ ถูกแล้วเป็นของ unique นะครับ อันนี้วางไว้ตรงนี้ได้ไหม ได้ นี้วางตรงนี้ได้ อันนี้วางไว้นี้ได้ ส่วนนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ใส่ไว้ที่เกราะ เอาบลูเบอรี่ บลูเบอรี่พอใช้ใช่ไหม มันพออยู่ใช่ปะ น่าจะพอ reload หนึ่งที หยิบอันนี้ออกมาครับ หนึ่ง สอง สาม บลูเบอรี่อีกอันหนึ่งเหรอ เอาถ่านมาใส่ โอเค บลูเบอรี่พอแล้วฮะ ไปกันต่อครับ mana น่าจะพอมั้งนะ พอแหละ ไฟตรงข้ามครับ มี rapier rapier แล้วก็ crossblade แล้วมันตีไวมากเลยนะ ดูดิ ดูมันสับ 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 อ่ะ เราคลีไปฮะ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ตีไป ตีไป เออ damage มันไม่ค่อยแรงนะ จริงๆ ไปไปมาไม่แรงเฉย อืม ไม่แรงเฉยเลย แล้วก็มีชุดเกราะ เรามีชุดเกราะใช่ไหม น่า อันนี้น่าซื้อมา แต่ mana เหมือนจะไม่พอใช้ฮะ ไม่พอใช้ ไม่เป็นไร reload เอานี้มาวางครับ แล้วก็เอา เอานี้มาหนึ่ง แล้วก็ล็อกนี้ไว้ ซื้อนี้มาอีก โอเค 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 นี้วางไว้ตรงนี้ ชุดเกราะเด้งได้ใช่ไหม ได้ครับ นี้หนึ่ง ปุ๊บ นี้สอง แมวยัง แมวยังชูมืออยู่ใช่ไหม ยังชูมืออยู่ครับ ยังชูมืออยู่ เจ้าตัวนี้คือยังไงเนี่ย หืม วางไว้ตรงนี้ได้ไหม ได้ครบป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ นี้วางไว้ตรงนี้อีก เฮ้ย ได้เยอะขึ้นนะ ได้เยอะขึ้น ได้เยอะขึ้น ส่วนเจ้าตัวนี้น่าสนใจนะ วางไว้ตรงนี้ฮะ มังกรวางไว้นี่ ได้หลาย หลายจุดอยู่ หลายจุดอยู่ นี่ล็อกไว้ ซื้อนี่มา โอเค ไปกันต่อครับ เปลี่ยนเกาะมูล เกาะมูล เกาะมูล อืม โอเค ได้เกาะมา สี่ร้อย ฮะ เกาะมูลเนี่ยเป็นเกาะชิ้นหนึ่งที่แบบว่าสร้างโล่ได้เยอะมากๆนะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะแล้วครับ เกราะเราเหลือ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยห้าสิบ เราตีไป ร้อยเก้า ฝ่ายตรงข้ามเหลือ สองร้อย ของเรานี่เลือดไหล เลือดไหล อื้อหือ ฝ่ายตรงข้ามมันแรงเกิน แรงเกินนะ เวฟที่ สิบแปด โอ้โห วันนี้วิจัยจบสุดท้ายได้จนได้ จบจริงๆ เออ นึกว่าจะแบบว่าไม่รอดซะแล้วนะฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ วิจัยผ่านได้พอดีเลย ชุดเกราะมี มีมานา ไอเทมมานาอยู่ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหม อีกชิ้นหนึ่งฮะ อีกชิ้นหนึ่งแต่ช่องไม่พอวางอะสิ ช่องไม่พอวางฮะ เอาไงดีเรา หึ เดี๋ยวผมหาช่องหน่อย รีโหลดหนึ่งที มีไอ้เจ้าตัวนี้หนึ่งอันวางตรงไหนได้บ้าง วางได้ นี่วางตรงนี้ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม ฮะ ชุดเกราะยังคงวางที่เดิม อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง โอเค แล้วยังไงต่อ มีอะไรมาใส่ได้บ้างไหม อันนี้ล่ะ วางไม่ได้ กล่องไม่ต้องแล้วนะฮะ กล่องไม่ต้องแล้ว หาเจมสิ นี่ไง แหม เรียกอย่างกับเรียกได้ฮะ หัวใจหนึ่งดวง เจ้าตัวนี้เอาบลูเบอรี่วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้อยู่มั้ง ได้ปะ ได้แหละ ผมคิดว่ามานาน่าจะพอ มานาน่าจะพอ เอิ่ม พอไหม น้องแมวอยู่ตรงนี้ น้องแมวอยู่ตรงนี้ ร้อยห้าสิบ บาท ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ของมานา มีไอเทมมานาอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วนะฮะ หมดแล้ว ไปกันต่อครับ เว็บสุดท้ายฮะ วันนี้รอดจนได้ โอ้โห เล่นมาตั้ง เจ็ดแปด เกม นะ เกราะ สี่ร้อย ฮะ เกราะ สี่ร้อย เลือดไม่ค่อยมี อันนี้มีดูดเลือดอยู่ เจ็ด หน่วย เจ็ด หน่วยเราสับไปฮะ คลิไปหนึ่งที Empower ขึ้นมา สิบหก ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะ แต่มีแวมไพร์อยู่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แล้วเราโดนตีโล่ยังไม่หาย แต่ฝ่ายตรงข้ามมีเจาะเกราะ เอ้า เว็บสุดท้ายแพ้อีกแล้ว <laughs> แพ้เว็บสุดท้ายอีกแล้ว ฝ่ายตรงข้ามเจาะเกราะนะฮะ เจาะเกราะโล่ผมนี่แบบ ยังอยู่เลยแบบตีมาไม่เกรงใจโล่เลยอะ เนี่ยเจาะเกราะมา เกราะผมมีนะฮะ มี มี พวกก็ตีแบบไม่เกรงใจเลยอะ เออ ไอ้ผมแบบว่า เฮ้ย มีเกราะเยอะก็นึกว่าจะได้เปรียบดูสิ เกราะ สองร้อย กว่า พวกก็ตีเอาตีเอา อืม ไม่เกรงใจกันเลย เอาจริงๆเนี่ย ดาบโมเตนเกสซอสเนี่ยเป็นของชิ้นหนึ่งที่แรงนะ จริง ผมมองว่ามันแรงมากนะครับ แรงมากๆเลย แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเร็วไม่พอ อันนี้คือความเร็วที่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วนะ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วครับ แต่ผมว่ามันแรงไม่พอ ไม่รู้ยังไง อืม ไม่รู้ยังไง บอกไม่ถูกฮะ บอกไม่ถูก ผมเล่นยากมากนะ แล้วดูดิ เหลืออยู่หัวใจดวงเดียว นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้ง ครั้งแรกในรอบแบบ กี่เวฟนะ <chuckles> วิจัย ผมวิจัยมาตั้งแต่เมื่อวานนะ ไม่ใช่ว่ามัน ไม่ใช่ว่าผมอู้นะ เมื่อวานนะผมเล่นนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นแค่ตัวเดียว เล่นตั้งแต่ตรงนี้มาเลยเนี่ย <chuckles> สอง สาม สี่ เออ ห้า แล้วก็ อ่ะ ตัดสินใจลองวิจัยดาบใหญ่ดูฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เอ้ย นับไงวะเนี่ย ห้า สาม สี่ ห้า หก หก wave นะฮะ กว่าจะเป็นลูก เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาได้ เออ โอเค History ครับ ไปตรงข้ามมีค้อน มีด แล้วก็ Heroic Potion นะ เต็มเลย อ่ะ เรามี สองร้อย เราคลิไปหนึ่งที ปื๊ด ตีไหมเนี่ย อ่ะ หมดคลิแล้วฮะ โอ้โห เนี่ย ดูฝ่ายตรงข้ามคลิมา เราหมดหลอด เกราะ สี่ร้อย กว่านะ สู้ไม่ได้ฮะ ขออีกครั้งนะครับ ฝ่ายตรงข้ามมี คัพเค้กซาบ แล้วก็ Unhealing ฮะ เกราะ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด หน่วย อ่ะ เราตีไปก่อนหนึ่งทีฮะ ตีไป โอเค Empower เราได้มาแล้วฮะ เราเปิดการใช้งาน เราสับไป สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย Empower ขึ้นมา สามสิบ สามสิบสอง ฮะ สามสิบห้า สามสิบห้า ยึกไป สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด เนี่ย มัน มันรู้สึกว่า มันใช้เวลาในการตีนานมากนะฮะ ดูดิ damage ผม สองร้อย นะ สองร้อย มันสมควรที่ สามทีแตกป่ะ <chuckles> สามทีแตก เอาฝ่ายตรงข้ามเขามีดูดเลือดด้วยนะฮะ อันนี้ก็ต้องยอมรับเขา เออ แต่ตีแบบ ผมรู้สึกว่ามัน มันแรงไม่จริงอ่ะ เออ แรงไม่จริงอ่ะ เนี่ย กรอบมี สี่ร้อย ฝ่ายตรงข้ามนะ มีขวานใหญ่อันนึง เราสับปื๊บ โอเค สามสิบเก้า ฝ่ายตรงข้ามตีไป สามสิบหก แล้วตีไปกี่ทีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ ตีไป ตีไป โอเค เราตีบ้างฮะ เราฮิวทีละห้าหน่วย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เกาะยังมีอยู่ ฝ่ายตรงข้ามมีเจาะเกาะฮะ เจาะเกาะ เกาะผมยัง แปดสิบ แปดสิบ สองร้อย ร้อยห้าสิบ โอ้โห เกือบจะแพ้ แล้วดูดิ ขวานใหญ่ damage เก้าสิบแปด ดาบใหญ่ผม damage ร้อยแปดสิบสี่ อ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่ะ ลองคิดดูแล้วกัน ผมความเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะฮะ ลอง ลองดูนะ ความเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ไอ้นี่ก็ ศูนย์จุดแปดสาม เร็วเท่ากันนะครับ เร็วเท่ากัน damage ห่างกันครึ่งๆ แต่ผมเกือบแพ้อะ ผมไม่ได้รู้สึกไปเองใช่ไหม ใช่ไหม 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 <chuckles> เฮ้ย อันนี้ผมอยากประท้วงเลยนะ เลือดเท่ากันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามโดนตัดเลือดอีกต่างหาก Empower ผมมากกว่าเขาเยอะมากนะฮะ หรือว่าผมต้องแบบว่ามีอมตะมาวางไว้อีกอันหนึ่ง หึ ผมต้องซื้ออมตะด้วยไหม <chuckles> อันนี้คือตังค์หมดแล้วนะ <chuckles> ตังค์หมดแล้วนะฮะ ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็น Dragon Knight ฮะ Dragon Knight แล้วก็มี เฮ้ย Danger Lang Boomerang แล้วก็มีดนะ มีอาคูเลเล่ แล้วก็ King Clown ฮะ เอาเราสับไป สับไป หกสิบ หกสิบ เนี่ย damage ก็เยอะนะ แต่ตีเข้าทีละ แปดสิบ คือบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ เพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ damage หกสิบ มา มันคือ มันคืออะไร ใน ในอธิบายสิ Molten Great Sword damage เจ็ดสิบเจ็ด ฮะ คืออะไร คืออะไร หื เนี่ย คืออะไรครับ คือตัวเกมมันต้องแบบว่ามาไอ้นี่แล้วนะ แก้ตัวให้ผมแล้วนะ มันติดอะไร มันติดอะไร ทำไม damage เจ็ดสิบเจ็ด ไม่มี buff อะไรเลยนะฮะ หรือว่าเขามี buff ที่แบบว่าไม่ได้บอก damage เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ โล่มันกันได้แค่ สิบแปด หน่วยนะ โล่กันได้แปด ไอ้สิบแปด หน่วยนะครับ หรือว่าอะไรนกเหรอ นกเหรอ heal double buff trigger เร็วขึ้น Dragon Knight deflect deflect debuff สิบ เอ้ย deflect debuff สี่ heal สิบ แล้วก็ cooldown สิบห้า คิงคาวไม่ได้เป็นอมตะด้วยนะ ไม่ได้เป็นอมตะนะครับ มีอะไรป้องกัน damage ไหม มีการลด damage หรือเปล่า ไม่มี ไม่มีนะฮะ ไม่มี ไม่มี นี่คือ คือคุณต้องอธิบายผมนะ damage เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ แต่ damage อาวุธอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ อันนี้คือเรื่องที่มันยังไงวะเนี่ย <laughs> คือใครรู้อธิบายผมด้วยนะ ผมไม่อยากเดาสุ่มนะ ไม่อยากเดาสุ่มครับ แต่ถามว่า damage สุดท้ายนี่มันออกไหม ออกนะฮะ ออก เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ damage จริง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็แกว่งอยู่เหมือนกัน แกว่งอยู่นะครับ ความ เอ้ย ทำ damage ได้ สองร้อยสิบเอ็ดจุดหก ต่อวินาทีนะฮะ แต่แบบคือมัน เฮ้ย มันแปลกนะ แปลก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  เนี่ย ความแรง แปดสิบ เนี่ย แปดสิบ ตรงนี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มี buff อะไรนะ ไม่ได้มี buff อะไรฮะ ของเรา damage หนึ่งร้อยหกสิบแปด แต่ตีเข้า แปดสิบ เนี่ย มัน ผม มันทำให้ผมเข้าใจผิดนะฮะ ทำให้ผมเข้าใจผิดนะครับว่า มันแรงจริงไหม เออ มันแรงจริงไหม หรือมันแรงไม่จริง หรือยังไง เนาะ หรือว่า มันต้องใช้ มันต้องใช้อะไรอย่างอื่นนะฮะ อันนี้ก็ยังงงอยู่เนาะ สำหรับใครที่รู้ก็รบกวนแจ้งผมหน่อยนะ อันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ